สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้มาอัปเดตโคกหนองนานะคะ หลังจากที่เราขุดไปได้6เดือน <laughs> ถ้าเดิน หลังจากที่เราขุดไปได้6เดือนแล้วนะคะ เราจะมาอัปเดต ต้นไม้ในสวนให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ อันนี้ทุเรียนต้นทุเรียนนี้เรา ลงดินได้4เดือนนะคะ เอามาปลูกได้4เดือนแล้ว นี่นะคะ อัปเดตในสวนให้ได้ชมกัน ช่วงนี้หน้าหนาว ทุเรียนของเราลดวันเว้นวันนะคะ วันละ 10-20 นาทีพอ เพราะว่าเราดูหน้าดินแล้วมันยังมีความชุ่มชื้นอยู่ ก็คือช่วงนี้เราจะไม่ให้น้ำเยอะนะคะ นี่นะคะ นี่เราลงดินได้4เดือนเนาะ ก็จะประมาณนี้ ตอนนี้2คู่สุดท้าย อยู่ริม คือตอนแรกนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ คือตอนแรก ให้คุณตาเอาปุ๋ยมาใส่ บอกตาว่าให้ใส่แค่ฝาเดียว จริงๆให้ใส่15เม็ด แต่ว่าปุ๋ยมันเละ ก็เลยให้ตวงโดยการใช้ฝาขวดน้ำฝาขวดโพลิลิตร ตา ความรู้สึกของตาก็อาจจะคิดว่ามันน้อยไปก็เลยใส่ต้นละ2ฝา คือมาเห็นตอนแรกตกใจมากทุเรียนนี้แบบใบเหลือง ตอนนี้เขาฟื้นแล้วนะคะ เขาฟื้นกลับมาสู่สภาพเดิมแล้ว ตอนแรกนี่มาเห็นนี่แบบโอ้ตกใจมาก เกิดอะไรขึ้นกับต้นทุเรียนฉัน นี่นะคะ จะประมาณนี้ มาปลูกได้4เดือน นี่นะคะ เดี๋ยวตอนเย็นๆนะคะ เราจะย้ายต้นไม้ ที่อยู่ด้านข้างอย่างนี้นะคะ ตรงต้นนั้นนะคะ อันนี้คือต้น อะไรนี่มะฮกกะนีป่ะ นี่เราต้องย้ายออกนะคะ เพราะว่าอนาคตข้างหน้า ก็จะโต ก็จะ เบียดกันกับต้นทุเรียนนะคะ นี่เราจะย้ายออกช่วงเย็น อันนี้น้ำนะคะ เริ่มลงแล้ว ตอนแรกท่วม น้ำล้นขอบสระเลยนะคะ น้องมินอยู่ข้างใน ยังไม่ได้ข้ามไป วันนี้เราก็จะทำสะพานนะคะ สะพานข้าม มาฝั่งเนี้ย เดี๋ยวจะให้ช่างเขามาวัดทำสะพาน เพราะว่าเวลาเราข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนี้โอ้โหทุลักทุเลเหลือเกิน สะพานต้องมาแล้วล่ะ นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูน้องทุเรียน ห่างหายไปนานเลยนะคะ อัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันอีกรอบหนึ่ง ช่วงนี้ก็ยัง น้องอินก็เรารับมาแล้วนะคะอยู่โซนนั้นยังไม่ได้ปลูกเนื่องจากว่า ดินยังไม่พร้อมนะคะโซนที่เราจะปลูกน้องอินน้ำมันยังท่วมอยู่นะคะฝั่งนู้น ต้องให้เขาปรับพื้นที่ก่อนปรับดินก่อน ต้องยกขึ้นสูง ไม่งั้นปีหน้าช่วงหน้าหนาวมันก็จะท่วมอีก โอ้ยสะดุด ก้อนหิน กล้องก็จะสั่นๆนิดหนึ่งอันนี้ เดี๋ยวให้พี่อันนี้ไม่ใช่สร้อยคอนะคะตัวนี้จะเป็น ลูกเหม็น เราเอามาแขวนไว้ช่วยไล่แมลง ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งถามมา 100% ไหมก็ไม่นะคะ จริงๆคือเรายังไม่อยากพ่นยาไม่อยากใช้ยาเยอะ อยากให้มันเป็นอินทรีย์ นะคะ นี่ก็เลยเอาลูกเหม็นมาแขวนไว้ อันนี้ลุงกล้วยเขาเอาลูกเหม็นมาแขวนไว้นะคะ ให้มัน ไล่แมลง ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่ง ตื่นเช้ามา กินก็จะตลบอบอวนนิดนึง แมลงเยอะนะคะ เนื่องจากว่ามันอยู่ตรงขอบสระด้วยมั้งติดสระ แมลงค่อนข้างเยอะ นี่นะคะวันละ 10-20 นาทีพอ ลมแรงตอนกลางวันนี่ลมแรงมาก ทุเรียนช่วงนี้เขาก็จะ ใบก็จะเหลืองๆหน่อย นี่ ฟื้นจากอาการแพ้ปุ๋ย เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวจะให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ อันนี้ต้นพวกนี้คือเขาฟื้นแล้วใบที่เหลืองนี่คงแก้ไม่ได้แล้วแหละต้องรอใบใหม่ อันนี้นี่ประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้น้องเล็กเขายังไม่ฟื้น ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงจะรอดหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนี่นะคะ คุณตาใส่เยอะไปหน่อยมือหนักไปหน่อย พอดีไม่ได้อยู่ดูเองก็เลย ให้คุณตาใส่ให้ นี่นะคะ ใบจะประมาณนี้ จะเป็นยังไงก็ยังไม่รู้เลยชะตากรรม <laughs> นี่นะคะ ก็เอาใจช่วยสู้ๆนะตัวเล็กทั้งสอง ต้องรอดนะคะ นี่นะคะ นี่ก็มีสองต้นนี้ที่ยัง วิกฤตหนักเลย ฝั่งนี้เขาก็ฟื้นแล้ว เนี่ย สองต้นนี้ตอนแรกอาการก็น่าเป็นห่วงเหมือนกัน อันนี้เขามาได้ขนาดนี้ก็ ถือว่าโชคดีมากๆนี่นะคะหลังจากที่ใบเหลืองแล้วก็ใบร่วงแล้วก็ มียอดใหม่ขึ้นมาก็จะประมาณนี้ นะคะ อันนี้นะคะ ให้พี่ชมในโซนทุเรียน ตอนนี้เวลา 7:20 น.นะคะ นี่ เดี๋ยวให้ลุงกล้วยอันนี้คืออะไรทำไมต้องให้สร้อยคอน้องทุเรียนเกือบทุกต้นเลยเท่าที่เห็นมา มันคืออะไร
แมลง
ลูกเหม็นไล่แมลงนะคะ
มันไม่ได้ไล่หรอกมันดึงแมลงมากินเลยนะหอม
มันหอมบ่ แมลงมันชอบใช่ไหม
แม่งเกาะเต็มต้นเลยครับพี่
นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้ฝั่งนี้ลดได้ยัง วันละ 20-30 นาที เดี๋ยวจะให้มาดูดอกหญ้า มาดูดอกหญ้ากันนะคะ ขึ้นตรงข้างๆต้นทุเรียน สวยถ้าขึ้นเยอะก็น่าจะสวยเลยแหละ นี่ สวยงาม ดอกหญ้าอะไรไม่รู้เขาเรียกดอกหญ้าอะไรไม่รู้ นี่นะคะ วันนี้พาชมแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวช่วงเย็นจะ พาชมรอบสวนเลยนะคะรวมถึงข้างในด้วยจะพาเข้าไปดูน้องนินตอนนี้ยังไม่อยากข้ามไปเพราะว่าอากาศเย็น หนาว แล้วมันต้องข้ามน้ำไปด้วยไง สะพานยังไม่พร้อมก็เลย อัปเดตสถานการณ์ไพรดาฟาร์มให้ชมกันแค่นี้ก่อนนะคะหลังจากที่ห่างหายไปนานเลยน่าจะ กี่เดือน3 เดือนมั้งที่ไม่ได้ลง YouTube ให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ ก็มาอัปเดตให้ดูกันเนาะ นานๆจะมาครั้งหนึ่ง นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับไพรดาบ้านนาชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ